สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ เป็นรูปหล่อรอยองค์นะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ รูปหล่อรอยองค์หลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้ด้านหลังมีเขียนปีพศนะคะ สองพันห้าร้อย นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ รุ่นราชาพยัคฆ์นะคะ วัดห้วยด้วนนะคะ หลวงพ่อพัดรุ่นราชาพยัคฆ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหนุนทรัพย์นะคะ หลวงปู่เถิง วัดบ้านอาไรนะคะ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินคุยพื้นลงยาแดงลงยาจีวร จัดสร้าง ห้าสิบ เหรียญนะคะ เป็นรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ รุ่นอมตะนะคะ องค์นี้ด้านหลังนะคะ จะมีความนูนๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ องค์นี้ชื่อรุ่นรวยชนะรวยนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหนุมานนะคะ เหรียญนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ลงยาสีเขียวหน้ากากสีทองนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่อิ่ม วัดทุ่งนาใหม่นะคะ รุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะคะ ลงยาสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อกะไหลนะคะ เลขโค้ดหมายเลขสองด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นนกสาริกาแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสอง สองสีนะคะ เป็นเนื้อ สองเค นะคะ รายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะคะ วัดสวนขันนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ น่าจะเป็นเนื้อกระไหล่ไหมพี่ นี่ รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็น เหรียญพระผงนะคะ เป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งหลวงปู่ศิลานะคะ วัดโพสีสะอาดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญเสือคาบดาบนะคะ เหรียญเสือคาบดาบหลวงพ่อพัดนะคะ ปีสองห้าหกสามนะคะ เป็นเหรียญเสมาเสือคาบดาบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็น หลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เหรียญจตุรพิธพรชัยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกล้วย ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เหรียญเสมา มหาสิทธิโชคนะคะ ปีสองห้าหกสี่นะคะ เป็นเนื้อกะไรนะคะ องค์นี้รายการที่ สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญ หลวงพ่อกะเสมนะคะ ปีสองห้าสองสามนะคะ รุ่นพิเศษสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่ง ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระ สมเด็จนะคะ หลวงพ่อเคลือบนะคะ วัดหนองกระดีนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เนื้อไม้นะคะ เป็นเนื้อไม้นะคะ รุ่นบูรณะพระปางปีสองห้าห้าหนึ่งนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระฤาษีนะคะ เป็นพระฤาษีนะคะ องค์นี้ไม่ทราบที่แต่เนื้อผิวสวยลงเขาเรียกว่า เพ้นสีมานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังมีเม็ดยาน้อยนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นน่าจะกราตาเดียวนะคะ แกะเป็นราหูนะคะ มีรอยจานด้านหลังแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพิงค์นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อพิงค์จังหวัดลพบุรีนะคะ ปีสองห้าศูนย์หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นสมเด็จขี่ไก่นะคะ หางพวงแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหลังยันนะคะ แล้วก็จะมีรอยฝังตะกรุดด้วยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษ ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะคะ เนื้อเหรียญสวยๆเลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นนางกวักนะคะ นางกวักด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ เนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ดูนะคะ วัดสแกนะคะ ปีสองห้าสองสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบชื่อพระนะคะ วัดหนองพงนกจังหวัดนครปฐมนะคะ เป็นเหรียญทรงระฆังนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระศิวรีนะคะ เป็นพระศิวรีเนื้อผิวมีคราบรักนะคะ แล้วก็มีคราบปิดทองนะคะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อโตบางกะทิงนะคะ เป็นพระผงหลวงพ่อโตบางกะทิงนะคะ พิมพ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ เหรียญที่ระลึกหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่สามสิ บสอง ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญเป็นรูปหล่อนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ หล่อเป็นรูปเต่านะคะ เป็นรูปหล่อเต่าแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวด หลวงพ่อทวด อันนี้ด้านหลังเป็นพระครูธรรมพาธรนะคะ ปีสองห้าห้าสามนะคะ รายการที่สามสิบห้า ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ เหรียญทรงห้าเหลี่ยม ด้านหลังเป็นพระสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ ปีนัง องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกอายุครบแปดรอบนะคะ เป็นเหรียญพระนาคปก หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะ สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จมวลสารสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ มวลสารสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เปิดโชว์ผิวนะคะ เปิดโชว์ผิวแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อกะเสมปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ มณฑลทหารบกที่เจ็ดค่ายสุรศักดิ์มนตรีสร้างนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อรุ่นหนึ่งนะคะ หลวงพ่อศรีสวรรค์วัดนครสวรรค์นะคะ ปีสองห้าสามห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ เป็นพระชินราชใบเสมานะคะ องค์นี้เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบมาเรียบร้อยนะคะ เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้จะมีคราบรักปิดทองที่องค์พระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ เป็นสมเด็จขี่แพะนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหลังจะมียันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังทรงเตารีดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นหล่อนะคะ หน้าสวยๆนะคะ เนื้อผิวมีคราบนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยปี หกเก้า นะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันเนื้อผิว รุ้งๆสวยๆเลยนะคะ เหรียญนี้หน้าคมชัดนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พุทธซ้อนนะคะ เป็นพระสมเด็จพุทธซ้อนนะคะ สมเด็จกับสมเด็จโตนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญ ไม้นะคะ เป็นไม้นะคะ หลวงพ่อพุทธชินราชนะคะ รุ่น บูรณพปางนะคะ รุ่นนี้จะใส่กรอบมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ เป็นเหรียญนี้เลยนะคะ องค์นี้หนูไม่ทราบชื่อพระนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ